แก๊สโซฮอล์นะคะ
แก๊สโซฮอล์95ครับ พี่ว่าจะพาไปทางนู้นน่ะ ก็สวัสดีพี่น้องชาว biker ทุกคนนะครับผมอยู่กับผมอ้ายแบงค์ Story เหมือนเดิมนะครับผม ห่างหายไปนานมากนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ <coughs> มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับผมมาเปิดร้านนะครับผมตัดผมที่ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม <laughs> เนื่องจากโควิดที่ผ่านมา ไม่สามารถเปิดร้านได้นะครับทำให้ผมย้ายร้านมาที่ ไอ้นครราชสีมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับสไตล์ร้านก็เหมือนเดิมครับผมว่างๆถ้าใครอยากจะมาอุดหนุนก็อย่าลืม แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ นี่บรรยากาศดีมากเลย เป็นสระใหญ่นะครับอำเภอบัวใหญ่นี่อยู่ในอำเภอเลยนะครับ <coughs> วันนี้เรามี นัดครับผมไปขับรถเล่นกับน้องฟอร์ดครับน้องฟอร์ด CB 650ครับ มาเจอเพื่อนใหม่ที่โคราชนะครับ ก็ลองไปดูกันวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเห็น <coughs> อุ้ย ผมมีโค้งผมมีที่หนึ่งที่แบบว่าโค้งสวยๆ จะไป ขับชิวๆเล่นนะครับ พอดีน้องเขาไป แต่งตัวอยู่ รอแป๊บหนึ่ง เข็นขึ้นเนิน มาแล้วมาแล้ว CB 650ครับ น้องฟอร์ดครับผม <laughs> ชีต <coughs> ใส่แอร์ไลน์ด้วย <laughs> มีน้ำมันไหมเนี่ยไปเติมก่อนไหม
พี่แบงค์ไปเติมไหมพี่
ฮะของเรามีอยู่ใช่ไหม
ของพี่เติมไหมพี่
พี่ว่าจะไปเติมสักไอ้นี่หนึ่งไป นี่นะครับผมไปเลยวันนี้นำเลยนำเลย
แบงค์นำเลยก็ได้พี่
ฮะ
นำเลยก็ได้
<laughs> นี่คือบัวใหญ่ครับผมอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ โอ้วิวดีมากตอนเย็นตอนนี้ก็5 โมงครับผม ขอเท่หน่อยครับ โอ้ผู้สาว รถเยอะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ เติมน้ำมันแล้วก็ไป วอร์มเครื่องเลยนะครับ เส้นทางไม่ไกลมากครับประมาณ 20-30 โลนะครับ แต่มันเป็นโค้ง ทางที่ดีมากนะครับผม พอดีขับรถไปเจออยู่ ของกินโคตรเยอะครับตรงนี้ ดูดิ โอ้ อุ้ยมีอะไรเนี่ย CB เฮ้ย CBR ป่ะ ไม่ใช่ ของกินอย่างเยอะ ผมห่างหายไปนานครับผมไม่ได้อัพคลิปลงสักทีนะครับผมช่วงนี้ผมก็เลย มีเวลาว่างแล้วครับผมไม่มีคอนเทนต์จริงๆครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปขับที่ไหนพอดีผมย้ายมาโคราชครับผมเมื่อก่อนผมอยู่ในกรุงเทพครับ บังเอิญได้ย้ายมาโคราชไม่รู้ว่า จะไปขับที่ไหนครับผมไม่ค่อยมีเพื่อนเลย <laughs> ต่างจังหวัด <laughs> เพิ่งมีน้อง ฮะ ตรง โอเค น้องบอกไปตรงนะครับผมเราจะกลับทางกัน ไป โอ้ตำรวจมองโอ้ ช่วงนี้คนกำลังเลิกงานนะครับผม ถนนดีมากครับต่างจังหวัดเนี่ย <laughs> น้องเขาขับช้ามาก โอ้ย โอ้สาวนักบิด นักบิดทั้งนั้นเลย <laughs> นักบิดทั้งนั้นเลย 95 100ครับผม
500แก๊สโซฮอล์นะคะ
แก๊สโซฮอล์95ครับ ครับ พี่ว่าจะพาไปทางนู้นน่ะ
ได้ครับพี่
แต่ว่าจริงๆมันเข้าทางนี้ได้มันจะกลับไปอีกทางนึงแต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาปิดทางหรือว่าอะไรเห็นไหมที่ขับผ่านเมื่อกี้
ครับ อ่าใช่พี่ที่มันมีไฟส้มๆใช่ไหมครับ
แต่เดี๋ยวเราย้อนกลับไปทางนู่นน่ะไปทางซีดาแล้วตัดเข้าอ่างเก็บน้ำแล้วไปบ้านย่าคา
ครับ
แล้วมันก็จะวนออกมาทางนี้อีกรอบนึง
ครับ
แต่ทางดีบอกเลย ไปลองดูลอง
ธรรมชาติใช่ไหมครับธรรมชาติใช่ไหมพี่
ฮะ มันทางดีอ่ะธรรมชาติด้วยก็ทุ่งนาน่ะ
อืม
นั่นแหละ
ได้ครับ
<laughs> ลองดูเปิดหูเปิดตา ไปแล้ว <coughs> เมื่อกี้ที่คุยกับน้องเขาว่าจะเข้าทาง ข้างหน้านี่ครับผมทางนี้ ตอนแรกว่าจะเข้าทางนี้ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกันไปเข้าทางนู้นดีกว่าไป
I know why they hating on me, so I switch plots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me 'cause she know I get guap.
นี่
I hit the jackpot, you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they hating on me, so I switch plots. Running out of fuel, so fuck a pit stop. Hold the wrist, I had to get the bag. Ice on my wrist,
โอ้โห
diamonds move a lag. Never switching position, that's what money be in my bag. Gotta thank God for all the shit that I got, I never had. Now that I'm in it, I got a ball. Roll the wrist, down to froze. She wanna fuck, dominoes. Taking it down, dominoes. They kick it out, adios. Stacking the bread, lock the door. Roll the wrist up. Don't know where the switch though. Got my pants off. Think I need a branch off. We keep it lit. I can't let these niggas miss us. Talking crazy, think you might get stitched up. I know why they hating on me, so I switch plots. Running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me 'cause she know I get guap. I hit the jackpot, you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they hating on me, so I switch plots. Running out of fuel, so fuck a pit stop.
Hold up, weed in the whip got rolled up, 32 G's in the Ziploc. Hold up, now I'm talking shit on Sabi walk to the whip every night get lit. Me and Uno for the hit.
Driven to deep left field and gone.
Bada boom, bada bing, bout cash, bout bling, go ahead, make it ring, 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 ring. Told the thotty, ring a thing, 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 thing. Whole squad need chains and rings, loud smoke, some amazing thing. Yeah, rip it open and I run it and even copping on it even if I don't need it. Bands on me, left the cash is speeches. Thank God, thank God, thank Keenan. Real friends, you don't know the meaning. Get on the bag, go do the math, split it up until it's even. I spaz on the beat for no reason, tripping out, walking on water like Jesus. Let them know it's no season.
I know why they hating on me, so I switch plots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop.
โอ
I've been ballin' since a youngin', so I take shots.
้สุดยอดเลย โอ
She just wanna fuck me 'cause she know I get guap.
้
I hit the jackpot, you a mascot. I want big rocks
แจ๋ว
on my wristwatch. I know why they hating on me, so I switch plots. Running out of fuel, so fuck a pit stop.
โอ้ ดูน้ำครับผม น้ำจะล้นบึงแล้วครับ ที่นี่คือบึงบัวใหญ่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นบึงนะครับ ตรงนี้ สวยครับผม <laughs> ที่สวยของบัวใหญ่ ขอบไอ้ตรงบริเวณรอบๆนี่ก็จะมีร้านกาแฟนะครับ ช่วงบ่ายๆเที่ยงๆบ่ายๆเงี้ยมีร้านกาแฟร้านอะไรแบบแคมปิ้งอะครับ สุดยอดครับ โอ้เขากำลังตากข้าวกันเลย นี่น้องฟอร์ดพาน้องฟอร์ดมาเล่นโค้งวันนี้ <laughs> CB 650ไอ้ โอ้เช็ด หลุม โอ้ เมื่อก่อนเห็นเขาบอกว่าน้ำมันจะล้นนะที่น้ำมาตอนนั้น ก็โอเคแล้วครับน้ำเริ่มลดแล้วเริ่มระบายบ้าง บ้านย่าคานะครับผมตรงนี้ ถ้าไปตรงไปก็บ้านเหลื่อมบ้านเหลื่อมบ้านเหลื่อมอำเภอคง แต่เราจะไม่ไปถึงอำเภอคงนะครับ <laughs> สุดยอด โอ้เชิด ยอด โค้งโค้งแบบโค้งหักศอกเลยนะเนี่ย บรรยากาศดีมาก ต้องรอให้ข้าวโตกว่านี้ก่อนหรือว่าหน้าหนาวเนี่ยสุดยอดเลย โอ้เจอเว็บเข้าโค้งแซงว่ะ <laughs> บ้านโนนกระพี ใช่เลยตรงนี้ เราต้องเลี้ยวขวานะครับเพื่อที่จะไป ไอ้นี่ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ไปอำเภอคงนะครับ โอ้ครับ เฮ้ยงอน้อยงอน้อย ขับต่างจังหวัดนี้ไบเกอร์ต้องระวังขี้วัวขี้ควายนะครับ เหยียบทีนี่สาดยันหน้าเลย <laughs> สาดขึ้นหัวเลย ท้ายสั้นนะครับใน <laughs> กับระเบิดลูกหนึ่ง <laughs> โอ้ โอ้ชาวบ้านเขาตากข้าวแล้ว โอ้แก๊งวัยรุ่น โอ้โหแก๊งจักรยาน ออกกำลังกายเรานี่ขี่มอไซค์ <laughs> โอ้ ไกลไหม <laughs>
สะพานเลยผมไม่ค่อยออกนอกบ้าน
ไม่เคยไปเลยใช่ไหม
เออ
แต่ฝุ่นมันเยอะนะ เศษโอ้
เยอะ มากเลยพี่
เออ
ที่ผมใส่เสื้อแขนยาว
เออ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ นึกว่ามันไม่ร้อนเนี่ยก็เลยไม่ใส่ เศษฝุ่นเศษหินเยอะเลย โอ้ คนอย่างเยอะ <laughs> คึกคักมากตอนครับตอนเย็นเนี่ย คึกคักมากเลย เหมือนแบบยิ่งกว่าในกรุงเทพเลยอะ เหมือนในกรุงเทพเลยแหละตอนเย็นเนี่ยบัวใหญ่